สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะ EP ที่ 338 กันแล้วนะคะ <coughs> ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะ พี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ <coughs> แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ EP 338 นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน1ชุดค่ะ หมายเลขที่1เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า เป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่เนื้อเก่าสวย300บาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลข2นะคะพี่เป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC 300บาทรูปหล่อหมายเลข2ค่ะ หมายเลขที่3ค่ะ3เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่เนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปัน300บาทหมายเลข3นะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข4ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่ปี19ค่ะ พ่อแก้วเกสาโรค่ะพี่จ๋าพ่อแก้วนะคะพี่เป็นเหรียญพระปิดตาค่ะ แบ่งปัน300บาทสภาพใช้นะคะพี่หมายเลขที่4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นพระปิดตาหลวงพ่อพวงค่ะพี่จ๋า มีติดเกษาพ่อพวงเพชรบูรณ์นะคะพี่ ปิดตาพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อพวงเพชรบูรณ์นะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการติดเกษาค่ะพี่มีปิดทองค่ะด้านหลังมียันแบ่งปัน300บาทหลวงพ่อพวงหมายเลข5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเก่าสวยหมายเลข6ค่ะ พระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข7เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานนะคะพี่จ๋าขี่ ครุฑนะคะพี่หลวงพ่อปานขี่ครุฑค่ะ300บาทพ่อปานเนื้อดินเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่7ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญ หลวงพ่อโตค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปัน300บาทค่ะพี่หมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ เต่ารุ่นปลดหนี้ค่ะพี่จ๋าปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ เต่าปลดหนี้นะคะพี่หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง300บาทหมายเลข9ค่ะ หมายเลข10ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อปานรุ่นแรกค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่10ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อปานค่ะ หมายเลข11เป็นเหรียญหลวงพ่อขันติค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อขันตินะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ปี 2543 ค่ะ หลวงพ่อขันตินะคะพี่300บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นเหรียญครูบาดวงดีค่ะ เหรียญครูบาดวงดีนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่12ค่ะ ปี 2518 เก่าสวย300บาทครูบาดวงดีค่ะ13เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าสายวัดสะพานสูงค่ะ ปิดตาเนื้อผงลงลักค่ะพี่จ๋าสายวัดสะพานสูงเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลข13 300บาทค่ะ14เป็นเหรียญปรกมะขามนะคะพี่ ปรกหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะ เหรียญปรกมะขามนะคะพี่จ๋าเป็นปรกองค์เล็กๆหลวงพ่อเนื่องค่ะ แบ่งปันที่300บาทปรกหลวงพ่อเนื่องเก่าสวยค่ะ หมายเลข15นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นล็อกเก็ตค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าล็อกเก็ตเดิมๆได้มาแบบนี้เลยค่ะ300บาทค่ะ14เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถนะคะพี่จ๋า16ค่ะพี่กราบขอโทษขออภัยค่ะ16นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถนะคะพี่2458ค่ะ เป็นเหรียญหล่อพศลึกเก่าสวยแบ่งปัน300บาทค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลข17เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ พ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อเนื้อเก่านะคะพี่จ๋า เก่าสวยเหรียญหล่อรุ่น2หลวงพ่อทาค่ะ แบ่งปัน300บาทค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ หมายเลข18เป็น พระปิดตาหลวงปู่นินค่ะพี่จ๋าปู่นินวัดคอนบุรีค่ะ มีร่องรอยการฝังตะกรุดมา1ดอกค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่นินรุ่นแรกเขียนมาว่ารุ่นแรกเสาห้านะคะพี่จ๋าหลวงปู่นินวัดคอนบุรีค่ะ หมายเลข18 300บาทค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะเป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหลวงปู่สุขหมายเลข19ค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่20เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อโลหะมาในเลี่ยมค่ะ ปิดตาเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ หมายเลข20นะคะพี่แบ่งปัน300บาทเก่าสวยค่ะ21เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งหน้าตามาชัดสวยค่ะพี่พระซุ้มกอนะคะพี่จ๋าพ่อโหน่งหมายเลข21ค่ะ พระซุ้มกอ300บาทหมายเลข21เก่าสวยค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะพี่จ๋าพ่อเพชรวัดอัมพวันเก่าสวยค่ะพี่ พ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญข้างเลื่อยค่ะ แบ่งปัน300บาทหมายเลข22หลวงพ่อเพชรค่ะ23เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะพี่จ๋าปู่หมุนวัดบ้านจานอายุ105ปีค่ะพี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ หมายเลขที่23ค่ะ แบ่งปันที่300บาทหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ24เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเนื้อดินนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันที่300บาทนางพญาหมายเลข24ค่ะ หมายเลข25ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ หลวงพ่อมุ้ยค่ะ พ่อมุ้ยปีพ.ศ. 2510ค่ะ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข26นะคะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่จ๋า พระรอดเนื้อเก่าสวยค่ะพี่องค์เล็กค่ะ แบ่งปันที่300บาทพระรอดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่27เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03ค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าพ่อแดงปี2503ค่ะพี่ แบ่งปัน300บาทพ่อแดงปี03นะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลข27ค่ะ28เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข28ค่ะ แบ่งปัน300บาทค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่ เก่าสวยค่ะ29เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยแตกลายงาเก่าๆเลยค่ะ1องค์300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลข30นะคะพี่เป็นสมเด็จพิมพ์เกตทะลุซุ้มค่ะ 300 บาทหมายเลข 30 ค่ะพี่เก่าสวยค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่สาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 338 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า